ต้องบอกว่าตอนนี้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแล้วนะ
ครับ
แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะวินิจฉัยว่าห้ามเลือกสสรโดยตรง
ใช่ครับ
ตอนนี้สามพรรคซึ่งเป็นพรรคหลักนะครับไม่ว่าส้มแดงน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าจะต้องตั้งสสรนะครับคือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาในการรื้อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
นะครับตอนนี้ก็นับถอยหลังฮะตอนนี้มีการยื่นแล้วใช่ไหมฮะ
เสนอร่างกันครบแล้วครับทั้งสามพรรคเลย
อ่า อ่าต้องบอกว่าจะดูนะสามพรรคที่บอกคือภูมิใจไทยพรรคประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่สิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยครับบอกว่าไงนะครับ
เพื่อไทยครับ ครับ บอกว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงฮะ
อ่า
อ่า
ก็ทำให้ทั้งสามพรรคไปจัดทำการแก้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
ครับอ่า
ในการตั้งสทั้งสามทางตั้งเรื่องตั้งสสรนะแต่เป็นการวิธีเลือกทางอ้อม
ครับ เป็นทางอ้อมทั้งหมดครับ
อ่า ซึ่งพรรคภูมิใจไทยได้ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะ
ครับ
ยื่นมาตราเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกครับเปิดทางตั้งสสรใช่ครับ
สองพัน อ่าทั้งสามพรรคเลย ครับ
อ่าของภูมิใจไทยเนี่ยสสรจะน้อยที่สุดเลยครับมีแค่เก้าสิบเก้าคน
อ่า เก้าสิบเก้าคนเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
ครับใช่ครับ
คุณภราดรปริศนานันทกุลซึ่งเป็นประธานของพรรคเนี่ยนะประธานเรื่องนี้
ใช่ครับ
ในการการทำเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอ่าเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยบอกว่าไงครับ
ครับบอกว่าขณะนี้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยเสร็จไปแล้วแล้วพรรคกำลังให้สสเนี่ยร่วมลงชื่อที่ต้องมีหนึ่งในห้าพรรคเรามีหกสิบเก้าเสียงได้หารือกับพรรคร่วมเรียบร้อยนะครับ
อืม
รวบรวมรายชื่อและเสนอไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเป็นแนวทางเดียวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีสามเก้าที่เป็นที่มาของสสรในปีสี่สิบครับ
อ่า อ่า ครับพรรคประชาชน
จำนวนก็เท่ากันเลยนะครับ
อ่าพรรคประชาชนก็ยื่นแล้วนะ
ใช่ครับ
ในโมเดลในเรื่องสสรของพรรคประชาชนเป็นยังไงครับ
ครับก็คือพรรคประชาชนเนี่ยเขามองว่า โมเดลของเพื่อไทยและภูมิใจไทยเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมน้อย
อืม
นะครับเขาก็เลยไปเปิดเหมือนกับว่าของเขาเลือกทางอ้อมก็จริงแต่ให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือก
ครับ เสนอมา
ใช่ครับเสนอมา
แล้ว แล้วก็ให้สภารัฐสภาเลือก
มาสภามาเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ
เลือกอีกทีนะครับ
แล้วก็แบ่งเป็นสองชุดคือชุดสภาที่ปรึกษากับชุดกรรมาธิการยกร่าง
อืม ครับ อืมก็คือ
นะครับมีสองมีสองส่วน
ไม่ไม่ให้เลือกโดยตรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โมเดลก็ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสองคณะที่พี่ก๊อฟบอกนะครับคุณพริศบอกว่าไงครับ
ครับ ครับ อ่าก็
โมเดลของสสรของภูมิใจไทยกับอของภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะมีช่องโหว่
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็บอกว่าการออกแบบวิธีให้รัฐสภาเลือกคัดเลือกสสรเนี่ยและกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องปิดความเสี่ยงของการกินรวบหรือผูกขาดเขาเลยเลยแยกเป็นเป็นเป็นสองกลุ่ม
ผูกขาด อืม อ่าเป็นผูกขาดเพราะว่า เป็นสองกลุ่มเพราะว่ากลัวว่า
ครับ
พรรคน้ำเงินนะไปหัวกับสวน้ำเงินแล้วก็ผูกขาดในการเลือกเลย
ครับ ใช่ ใช่เขาก็กลัว
ก็คุณไปกลัวเขาทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับขณะที่หนึ่งร้อยสิบสามคนของเพื่อไทยนะครับก็ยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบห้านะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อ่า
อ่าเป็นการแก้ไขหมวดสิบห้าก็คือมาตราเดียวกันนะครับ
ครับ
มาตราสองร้อยห้าสิบหกอยู่ในหมวดสิบห้านะครับ
ให้มีสสรหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ใช่ครับเนี่ยเขาเยอะที่สุดนะครับสามร้อยคนมาจากประชาชนเลือกรัฐสภาคัดเลือกให้เหลือหนึ่งร้อยคน
อ่า อ่า
และ ทุกจังหวัดต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน
อืม
นะครับอีกห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยมาจากการเสนอชื่อโดยองค์กรวิชาชีพและมหาวิทยาลัยเป็นนักวิชาการนะครับ
อ่ะ ครับ
ต้องการให้เสร็จวาระสามก่อนยุบสภา
ครับเพื่อจะเอาไปทำประชามติใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็แต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากเพื่อไทยก็แก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกเหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่ครับ
มันต้องไขกุญแจ
ใช่ครับ
ในการเปิดสสร
ครับ
นะครับ
อ่า
ก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ คุณชูศักดิ์สิรินินบอกว่าทั้งสามพรรค
ครับ
อย่าคือพรรค สีน้ำเงินพรรคสีส้มและพรรคสีแดงเนี่ยคือพรรคเขาเนี่ย
ครับ
ต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ครับ
และก็มีโมเดลมีอันเดียวกันมีองค์กรเดียว
ครับ
ในการที่จะทำรัฐธรรมนูญคือสสรเพียงแต่เป็นการเลือกตั้งทางอ้อม
ใช่ครับ ครับ
ไปดูความเห็นของทั้งสามพรรคการเมืองครับ
ก็ให้รัฐสภาเป็นผู้เลือกพรรคผมมีแค่เจ็ดสิบเจ็ดคนผมจะไปกินรวบแบบไหนครับพรรค ประชาชนมีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าพรรคเพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าพวกผมจะไปกินรวบยังไงในขณะที่มีเสียงแค่เจ็ดสิบเสียง นะครับก็ผมคิดว่าผมคิดว่า อย่าหวาดระแวงกันจนเกินไปนักถ้าหวาดระแวงจนเกินไปนักเนี่ยแทนที่จะเดินหน้ากลับต้องถอยหลังและเป้าหมายสูงสุดของพวกเราร่วมกันก็คือเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ในฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตามข้อมูลที่ปรากฏเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการใช้วิธีเปิดรับสมัครโดยที่เรียกว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันคัดสรร รายชื่อที่จะถูกถูกส่งต่อมาที่รัฐสภาเลยนะครับดังนั้นประการแรกเนี่ยเราก็อยากจะเห็น ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในสองโมเดลนี้นะครับส่วนข้อสังเกตที่สองเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องการทำให้ ความเสี่ยงของการที่ฝ่ายใดจะสามารถกินรวบหรือว่าผูกขาดสสรหรือว่ากรรมาธิการยกร่างเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด
ของเรากับของของพรรคประชาชนก็ดูเหมือนว่าผมไม่ได้วิจารณ์ของพรรคอะไรนะครับว่าดีไม่ดี เราอธิบายไปแล้วเราพยายามจะทำยังไงให้ยึดโยงกับประชาชนให้มากที่สุดให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดแต่ว่าถ้าถ้าไป ไปโหวตรวมกันเลยทีเดียว นะมันก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน นะมีปัญหาเหมือนกันว่าใครคุมเสียงข้างมากในรัฐสภาได้ก็อะไรครับเอาไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราก็คิดคิดอยู่ในใจแต่ข้อท้ายสุดก็คืออยู่ที่ ไปหลอมรวมความคิดกันฟังเหตุฟังผลกันครับ
เรามาเปรียบเทียบนะฮะว่าสามพรรคเขาเสนอเนี่ยโมเดลอาจจะแตกต่างกันแต่ทั้งหมดมีสสรเขาไม่แก้ไขมาตราเลยอื่นเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
นอกจากมาตราสองห้าหก
ครับเพื่อเป็นกุญแจอย่างที่พี่ช้างบอกนะครับไข
นะครับ เป็นกุญแจแล้วก็ให้สสรมา
ครับ
ยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะสามพรรคที่เป็นแกนหลักในการเสนอพรรคประชาชน
ครับ อืม
มีร้อยสสสรต้องมีหนึ่งร้อยสามสิบห้าคน
ครับ
พรรคเพื่อไทย
แต่แต่เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือเป็นเป็นกลุ่มที่เป็นสภาที่ปรึกษาการยกร่างเนี่ยหนึ่งร้อยคน
ครับ อ่า อืม อืม
อีกสามสิบห้าคนเนี่ยเป็นกรรมาธิการยกร่าง
กรรมาธิการยกร่าง
ไปยกร่างนะฮะ
อืม
แล้วก็ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจริงๆมันหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ววิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมันแล้วแต่ว่าไอ้กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะขยายไปพวกวิชาชีพอะไรต่างๆด้วยเท่าไหร่
ครับ ร้อยสี่สิบ อ่า อ่า ครับ ก็คือประชาชนเลือกมาสองร้อยสภารัฐสภาเหลือร้อยหนึ่งแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ
นะครับ ครับแล้วมาเลือกเหลือร้อยหนึ่ง ครับ อีก ครับสี่สิบหรือห้าสิบเนี่ย
สี่สิบ ซึ่งสภาเป็นคนเลือกเหมือนกัน
ใช่ครับอ่า
นะครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเก้าสิบเก้าคน
อันนี้โมเดลสสรปีสี่สิบเลยครับอ่า
อ่าเป็นสสรจังหวัด
จังหวัดละหนึ่งคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดคน
อ่ากกตเปิดรับสมัครแล้วก็สภาคัดเลือกให้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดคนจังหวัดละหนึ่งคนใช่ไหม
ครับ ครับ ครับที่เหลือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิยี่สิบสองคน
อ่ายี่สิบสองคนมาจากภาควิชาการทางนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มละ เจ็ดแปด คนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือพอไม่รู้ว่าโมเดลไหนจะได้นะ
ครับ
จะผ่านพอผ่านแล้วเนี่ยนะครับว่าเอาละสมมุติว่า สมมุติว่าและมีโอกาสมากที่สุดคือโมเดลสีน้ำเงิน
ครับ
นะเพราะว่ามันมีเรื่องของสว
ครับเพราะสวต้องเห็นด้วยหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม หกสิบเจ็ดคน
หกสิบเจ็ดเสียงใช่ครับ
นะ สมมุติว่าผ่านเรื่องนี้ภายใน สองสาม เดือนนี้นะก็จะเอาไป ทำประชามตินะพร้อมการเลือกตั้งนะครับแปลว่าจะต้องมีผลนะว่าจะชี้ขาดว่าจะเลือกให้มีสสรหรือไม่เนี่ยราวๆสิ้นเดือนมีนาคม
ประชามติ ครับพร้อมกับวันเลือกตั้ง ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นสสรตั้งแล้วรัฐสภาต้องมาเลือกอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็รอกลางปีหน้า
อ่าก็ต้องมีมีสภาใหม่ก่อนนะครับ
ถูกกลางปีหน้านะครับแล้วจะเริ่มต้นหนูโน่น
ครับ
นะ
ปลายปีนะ <laughs> กว่าจะ
ไม่ไม่ปลายปีกว่าจะเสร็จนู่นนะครับปีเจ็ดสิบ
ครับอืม
นะปลายปีเจ็ดสิบนะกว่าจะเสร็จนะครับต้องไปดูเปรียบเทียบโมเดลอย่างที่บอกนะครับภูมิใจไทยยึดแบบจำลองเก่า
ครับ แบบจำลองเก่าโครงสร้างกระทัดรัดให้น้ำหนักรัฐสภามากก็คือเหมือนปีสามเก้าสี่ศูนย์ครับ
ภูมิใจไทยนะ อ่า
ส่วนเพื่อไทยเปิดกว้างกว่าในเชิงปริมาณมีสสรเนี่ยเกินร้อยนะครับเชื่อมโยงประชาชนแต่ยังเลือกแบบอ้อม
เพื่อไทยละ อืม อ่า พรรคประชาชน
เป็นนวัตกรรมสองคณะอย่างที่บอกนะครับสภาที่ปรึกษากับกรรมาธิการยกร่างครับแล้วก็ให้ประชาชนเลือกโดยตรงเข้ามาก่อน
อ่า อ่า
นะฮะอันเนี้ยเขาแต่ก็มีนักกฎหมายมองว่าแบบนี้เนี่ยมันไปขัดกับการตีความของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม อ่าเพราะว่า
เพราะมันมีการเลือกตรงบางบางขั้นตอนนะครับ
อ่านั่นแหละครับทีนี้ไปดูแนวโน้มอนาคตสสรเนี่ย
ครับ
ในสามโมเดลนี้เขาบอกว่าโอกาสผ่านของภูมิใจไทยมีมากนะฮะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับการเจรจาภูมิใจไทยกับวุฒิสภา
ใช่ครับ
อันนี้เราที่เราวิเคราะห์นะครับเพื่อไทยล่ะ
ครับ อาอาจใช้โมเดลนี้เป็นเวทีการเมืองยืนยันว่าตนเองยึดประชาชนเป็นหลักนะครับ
แต่โอกาสผ่านน้อย
โอกาสผ่านน้อย
ครับ
นะครับ
พรรคประชาชนล่ะ
มีความซับซ้อนครับแต่ต้องได้แรงหนุนจากภาคประชาสังคมอาจเป็นโมเดลที่สร้างพลังต่อรองเชิงสัญลักษณ์ครับ
อ่า อืม ครับทีนี้เรามาบอกว่าทำไมโมเดลของพรรคสีน้ำเงินถึงผ่านเนี่ยครับเพราะว่าเขาบอกถ้าถ้าเทียบแล้วมีเสียงข้างมาก
ครับ
ในรัฐสภาก็ต้องเอาสองร้อยเนี่ยบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะ
ใช่ครับ ครับอืม
เป็นเท่าไหร่สามร้อยหกสิบแปดเกินครึ่งไหม
สามร้อยหกสิบแปดครับ เกินครึ่ง
เกินครึ่งรัฐสภาเพราะว่าที่เอาหนึ่งร้อยหกสิบแปดนี่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีสสนี่มาโหวตให้เป็นนายกเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนไม่นับสีส้ม
ครับ ครับ ไม่นับพรรคประชาชนใช่ครับ
นะครับทีนี้แต่แต่บวกอาจจะบวกสองร้อยไม่ได้อาจจะบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะของสว
ก็คือสวสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะครับเขาก็มีเสียงข้างมากที่สุดนะครับมีโอกาสผ่านแล้วก็
นะครับ ใช่ครับ
มันมีผ่านเงื่อนไขบังคับของสวด้วย
ของรัฐธรรมนูญที่ต้องมีหนึ่งในสามของสวครับ
นะครับ ทีนี้มาดูนะสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะใช้เวลาประมาณกี่วันนะ
ครับ
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีสภาร่างรัฐธรรมนูญครั้งแรกนะ
ครับ
ใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดวัน
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยใช้ สองพันห้าร้อย
โอ้โหสองพันห้าร้อย วันเลยนะฮะ
อืมอันนี้เขายื้อ
ครับ
นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะฮะ
ร่างกันหกปีสิบเดือนนะฮะครับสองร้อยยี่สิบสองวันอันนี้คือคือนำมาสู่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะครับ
ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบล่ะ
ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่านั้นเองครับ
อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าเริ่มมีสภาร่างรัฐธรรมนูญกลางปีนี้
ครับ
มันจะไปเสร็จเอาปีเจ็ดสิบนั่นแหละ
น่าใช่ครับ
ไม่มีทางเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดนะในเรื่องของสสรเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญก็ยังเป็นฝันอยู่นะว่าไม่รู้จะออกมาอย่างไรแต่ที่เราอยู่กับความจริงนี่ตอนนี้
ครับ
น้ำเงินยึดอำนาจ
ครับ
นะครับ